10 11 12 13 14 14 14 15 16 10 10 16 10 17 18 19 20 21 20 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 สบายใจ ที่โซน่ามีน้ำอยู่หนึ่งอันนะคะโซน่าจะ ลงไปด้วยน้ำนี่แหละ วันนี้เตรียมตัวมาดี ไม่ตกหรอก มั้ง แล้วโซน่าก็จะตัก แล้วโซน่าก็จะลง นี่ไงล่ะ โซน่าศึกษามา <laughs> ไว้ใจเรานะคะ Sonicatrix Construct จะไม่ทำให้คุณผิด โอ้โห สูงจัง <laughs> จะไม่ทำให้ คุณผิดหวังเลย น้ำหนึ่งถังนะคะ ขอแค่มีน้ำหนึ่งถัง ไม่ว่าจะหอคอยสูง3 3 3 3อะไรที่300บล็อก <laughs> คุณก็จะไม่ตกตาย อย่างแน่นอนเลยนะ เสาทำมาจากบล็อกอะไร เป็นบล็อก คอนกรีตค่ะรุ่นพี่ คอนกรีตสี light gray นะคะสำหรับเสารุ่นนี้ต้องบอกเลยว่ามีความ modern มากๆเลยนะคะ เนื่องจากเราเลือกสรรวัสดุแหละเนาะวัตถุดิบเอาไว้ทำอาหารนะคะ เราเลือกสรรวัสดุในการสร้างอย่าง พิถีพิถันนะคะ มีความล้ำยุคล้ำสมัยนะคะ แต่ว่าเป็นมิตรกับธรรมชาติแต่ไม่เป็นมิตรกับคนทำนะคะ เพราะว่าใช้ gravel กับ sand เยอะมากเลย <laughs> เหมือนเป็น landmark สูงสูง เสร็จไปแล้วหนึ่งเสานะคะก็โอ้โห ผู้เชี่ยวชาญได้โปรดวางใจ Sunicatrix Construct ของเรานี่ค่ะ ยินดีให้บริการทุกวันที่อยากทำงานนะคะ วันไหนไม่ทำก็ไม่ทำนะคะ <laughs> One two one two one two one two <gasps> ทุกคน
Hello there.
เคยได้ยินตำนานลึกลับ ของหญิงสาวในผ้าคลุมไหมคะ <gasps> น่ากลัว ว้าย นี่เป็นเรื่อง ลี้ลับ ตำนานเมืองได้กล่าวเอาไว้ว่า มี นักบวชหญิงท่านหนึ่ง ยืน ถืออะไรก็ไม่รู้ แงนมองขึ้นมา ดวงตาสีแดง น่ากลัว เธอจ้องมองด้วยความ งง <laughs> ว่า ทำไมถึงมีคนอยู่บนเสาครับเนี่ย สวัสดีค่ะคุณนูเนีย <laughs> สนะกำลังนี่ไงสนะกำลังต่อ ตึกอยู่นี่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ และนักบวชหญิงในผ้าคลุมคนนั้นก็กระโดดดึงดึง โดยไม่ทราบสาเหตุ คุณผู้ชมคะนี่มันเรื่องลึกลับสนามีน้ำอย่านะอย่าเข้ามา อย่า <laughs> เขามองตามเขามอง คุณโนเนีย โอเค คุณโนเนียน่าจะอู้วาย ช่วยด้วยสนาโดนล่าแล้วอย่านะ อย่าทำเลยอย่าทำสนาเลย อย่าทำสนาเลยอย่าทำสนาเลยฉันขอโทษฉันขอโทษค่ะฉันขอโทษฉันขอโทษฉันไปแล้ว เหมือนวิ่งหนีคุณแม่จะตีตูดเลยอะ โอ้ใช่จริงโซน่า ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นไหม เดี๋ยวโซน่าจะ ถอดเสื้อผ้าให้ดูหมายถึงว่าถอดชุดเกราะ ออกนะคะ นี่ โซน่าตูดเขียวด้วยล่ะ <laughs> มันเป็นจริงๆแล้วเป็น mistletoe นะคะที่มัดผมโซน่า ใน Art Winter Wonder ใช่ไหมคะจะมีแบบใบเขาเรียกใบ holly หรือ mistletoe ไม่รู้อ่ะ <laughs> เป็นยางมัดผมโซน่านะคะ แต่พอเป็น skin Minecraft แล้วกลายเป็นตูดเขียวเลย <laughs> เหมือนต้นคริสต์มาสแต่โซน่าว่ามันเหมือนกบ <laughs> ดูสิ กบตาแดงด้วยล่ะ กบตาแดงท้องสีขาวแต่ว่าเท้าสีฟ้า กบเรนโบว์ เป็นไง สุดเท่ <laughs>